สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา รองศาสตราจารย์สุวิทย์ เฑียรทอง ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะอยากจะทราบผลงานของท่านสักเล็กน้อยค่ะ
ผมสุวิทย์ เฑียรทองนะครับ ได้รับปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาบริหารการศึกษา ความเป็นมาของผมนั้น ผมเองนั้น เป็นข้าราชการบำนาญครับอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เป็นอธิการบดีสถาบันราชภัฏพระนครศรีอยุธยาคนสุดท้าย เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดและเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาคนแรกตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจนกระทั่งถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับ
ค่ะท่านได้มีการร่วมงานกับทางมหาวิทยาลัยอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของการร่วมงานมหาวิทยาลัยนั้นก็คือในช่วงที่เป็นผู้บริหารนะครับก็เป็นช่วงมหาวิทยาลัยได้ใช้พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะผมเป็นอธิการบดีที่มหาวิทยาลัยมาเริ่ม เป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นนิติบุคคลเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งตอนนั้นสภาพของเรานั้นก็คือเป็นมหาวิทยาลัยเปิดใหม่ซึ่งจะต้องมีปัญหาต่างๆในเรื่องของการ จัดองค์กรในเรื่องของการบริหารงานบุคคลเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของวิชาการซึ่งก็พยายามจะใช้ ความรู้ความสามารถนะโดยการสร้างเครือข่าย ในการระดมสรรพกำลังต่างๆในการที่จะทำให้ครูบาอาจารย์ของเรานั้นมีความ เก่งกล้าสามารถสามารถที่จะสู้กับมหาวิทยาลัยเก่าๆนะแล้วก็แข่งขันกับมหาวิทยาลัยที่เกิดมารุ่นเดียวกันจนกระทั่งมหาวิทยาลัยของเราก็เจริญรุดหน้าตามลำดับซึ่งในช่วงนั้นก็จะถือว่าเป็นช่วงที่ท้าทายมากนะแต่เราก็สามารถทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานั้นก้าวเจริญก้าวหน้าโดยเฉพาะผู้บริหารในช่วงหลังๆก็ได้ทำ หน้าที่ในการสืบสานงานนี้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะในงานเพื่อสังคมนะคะท่านได้มีการทำโดยมีจิตสาธารณะอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนนี้เราก็พยายามเปิดมหาวิทยาลัยของเรานั้นสู่ องค์กรภายนอกนะเช่น จังหวัดในเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเรื่องของประชาชนเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม เรามีการจัดงานอยุธยามรดกโลกซึ่งมหาวิทยาลัยของเราก็ไปร่วมมือแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยในเวลามีกิจกรรมต่างๆเราก็จะพยายามให้นักศึกษาอาจารย์รวมทั้งตัวของผมเองนั้นได้ ออกไป สู่ชุมชนภายนอกจนกระทั่งทำให้มหาวิทยาลัยนี้เป็นที่รู้จักแก่สังคม ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงเป็นอย่างดี
ค่ะถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมจริงๆนะคะค่ะ
ครับครับ
อย่างสุดท้ายนะคะอยากจะให้ท่านกล่าวแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่จบใหม่ในวันนี้ค่ะ
เออก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกคนนะครับที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้นะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้บัณฑิตยึดถือว่าใบปริญญาบัตรนั้นเป็น เป็นเพียงแค่ใบเบิกทางนะฮะแต่จริงๆแล้วความรู้ต่างๆในโลกนี้ยังมีอีกมากมายซึ่งบัณฑิตควรจะต้องแสวงหาขวนขวายหาความรู้ต่างๆมาเพิ่มเติมเพื่อ จะได้สามารถนำความรู้ต่างๆนี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันในการ บริหารครอบครัวรวมทั้งสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและข้อสำคัญก็ขอให้บัณฑิตนั้นเป็นคนที่ ดีมี มีคุณธรรมและจริยธรรมนะและก็เป็นคนดีของ สังคมตลอดไปครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์สุวิทย์ เฑียรทองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ